สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำพยานชีวิตนะครับแหมวันนี้ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับมีมาบันทึกคำพยานและก็เดินทางมาจากฟินแลนด์นะครับมีโอกาสที่จะแบ่งปันคำพยานชีวิตเพื่อหนุนใจพี่น้องนะครับท่านชื่อว่านะครับคุณณัฐวดีนะครับศุกรวรรณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ขอเรียกว่าพี่ณัฐแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับเราก็รู้จักกันผ่านระบบออนไลน์
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่ณัฐจะมาแบ่งปันนะครับสิ่งที่ตื่นเต้นนะในการที่ได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และก็มีขบวนการที่ค่อนข้างจะน่าสนใจสำหรับพี่น้องหลายท่านที่กำลังจะตัดสินใจนะครับที่จะมาเชื่อในพระเจ้า พี่ณัฐเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะกรุงเทพค่ะ
แล้วแต่ว่ามีข่าวว่าต้องไปทำธุรกิจที่หัวหินไหม
ก็มีบ้านพักที่นั่น แล้วก็มีบูธให้เช่าอยู่ที่นั่น
อ๋อมีบูธให้เช่าอยู่ที่หัวหินนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับจริงๆแล้วนะครับคุณณัฐเองเนี่ย
ค่ะใช่
มีลูกชายหนึ่งคน
มีลูกแค่1 คนค่ะ
เขาเรียกว่าลูกหัวแก้วหัวแหวนรักมากนะครับและทราบว่าลูกก็ไปบวช
ไปบวชค่ะ
นะเอาลองเล่าเหตุการณ์ได้ว่ามันไปมาไงตอนที่ไปบวชแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
ก็ตอนนั้นลูกไปบวชได้ อยู่ในวัดประมาณ6ปี
โอ้
6ปีค่ะ เกือบจะเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้ว
บวชนานขนาดนั้นเลยนะ
นานมาก ไม่ยอมสึก บอกให้สึกไงก็ไม่ยอมสึก
อืม
ใช่ไหมคะ ก็ ชีวิตประจำวันช่วงนั้นก็คือไปวัดอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ไปตลาด ไปร้านทำผม ทุกวันนะ จะต้องไป
ก็คือวิถีชีวิตพี่อ่ะ
ใช่แค่นี้
ก็คือไปวัดไปตลาดไปทำผม
แค่นั้น
อยู่แค่นี้เองชีวิตนะครับแล้วไงต่อไปฮะ
ค่ะ แล้วจากนั้นมาเราก็สนับสนุนลูกมาตลอดเรื่องการบวชให้เขาเคร่งในศาสนา
อืม
เพราะพี่เป็นคนเคร่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอืม
ตอนนี้พออยู่ไปอยู่มานานๆ
อืม
ในวัดบางวัด
อืม
ลูกวัดส่วนมากจะติดยาบ้าแล้วก็ค้ายาบ้า
อืมเนาะตอนนี้ เราก็เข้าใจพี่น้องยาบ้าตอนนี้ระบาดไป ทุกหย่อมย่าเลย
ใช่
ก็เข้าไปในวัดด้วย
เข้าไปในวัด พอเราไปรู้ปุ๊บเราก็ให้ลูกสึก ลูกก็ไม่ยอมสึก
อืม
ไม่ยอมสึกแต่ทางกลุ่มที่เขาติด แต่ลูกเราไม่ติด
คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นเนี่ยยาบ้าได้ระบาดไปในวัดที่ลูกพี่
ใช่ค่ะใช่
บวชอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เราเลยรู้สึกไม่ไหวแล้วให้ลูกสึกดีกว่าแต่ลูกก็ไม่ยอมสึก
ไม่ยอมสึก
อืม
คือเขาจะมองโลกในแง่ดี ทุกอย่างจะดีสวยงามสำหรับเขา แต่จริงๆเราบอกกับมันไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่อย่างที่ลูกมอง
อืม
จะบอกเขาอย่างนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็โดนกลุ่มที่เขาติดยาบ้าในวัดน่ะเขาแอนตี้
อืม
เขาไม่ให้อยู่ เขาให้สึก
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มาอยู่ในวงยาบ้าด้วยกันก็
ออกไปซะ
ออกไปซะนะฮะอย่ามาขวางทาง
ใช่
นะครับต้องสึกไหมฮะ
เขาไม่ยอมสึกอีก
เอาเขาไม่ยอมสึกอีก
ก็พาหนีไปอยู่วัดอื่น
<laughs> คุณแม่เป็นห่วงนะครับเอาพาหนีนะไม่ยอมสึกไม่เป็นไรก็ไปอยู่วัดอื่นก็ได้
แม่ก็ตามไป
เอาตามมาอีก
ตามไปก็ไปส่งเสบียงส่งอะไรอยู่กับเขา
ครับก็ดูแล
คือว่า เราก็เลี้ยงทั้งวัดนะว่างั้นเถอะ ก็ไปเจอปัญหาเดิม
อืม ปัญหาเดิมอีกก็คือยาบ้าอีก
ปัญหาเดิมอีกยาบ้าอีก
อืม
พอดีไปวัดที่หลังนี่ไปอยู่ที่เมืองกาญ
ครับ
วัดสุดท้ายเนี่ยนะคะ ไปอยู่เมืองกาญ พอไปอยู่เมืองกาญเสร็จ ก็ พี่ชาย
อืม
ท่านเป็น พลตรีอากาศพลอากาศตรีพิเนตร
ครับ
ก็เอากฐิน
อืม
ไปที่นั่นเสร็จแล้วก็พอหลังจากรับกฐินเสร็จ
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้เอาเงินไปเข้าบัญชีธนาคารไว้ก่อนเพราะเรากลัวอันตรายเพราะวัดอยู่ในป่า
อืม ใช่ใช่
แต่แล้วลูกก็ไม่ยอมพ่อเขาเป็นนายตำรวจใช่ไหมคะ
อืม
พ่อก็บอกเอามาเอาบัญชีมาเอาเงินมาเดี๋ยวพ่อจะไปเข้าบัญชีโอนใส่วัดเอง
อืม อืม
ตอนนี้พ่อก็เอาบัญชีไป
ครับ
ตอนพ่อเอาเงินไปเข้าบัญชี
อืม
ทางพระร่วมในวัดเอง
อืม
ก็ไม่ทราบว่าไม่ได้มีเงินอยู่ในตัว พอตกเย็นญาติโยมกลับไปหมดหลังจากรับกฐิน
อืม อืม อืม
ก็บอกให้เอาเงินมาแบ่งกัน
อืม
ลูกชายบอกว่าแบ่งไม่ได้เพราะเงินนี่นะต้องเอามาทำประโยชน์ให้กับวัดสิ่งที่ขาด
อืม ครับครับ
เขาก็ไม่ยอมลูกวัดเขาบอกว่า
อืม
พูดเป็นคำหยาบมาไม่มีอะไรแล้วเขาก็ล้มโต๊ะใส่ลูกชาย
อืม
ลูกชายก็เลยหนีออกจากวัดมา
โอ้แหมพี่น้องอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกนะการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ตามใช่ไหมครับใครก็แล้วแต่นะพี่น้องถ้าเรื่องเงินนะครับเข้ามาบดบังและในศีลในธรรมทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาหมดเลยนะครับและเป็นไงต่อไปทีนี้
หลังจากนั้นก็ไปที่เขาก็กลับไปที่บ้านเขาก็ไม่ยอมเล่าพอดีเด็กที่เป็นแม่บ้าน
ครับ แต่ก็ยังไม่สึกใช่ไหมฮะ
ยัง
ยังไม่สึกอืม
เขาบอกว่าเขาจะบอกพี่บอกว่าไม่ได้สังเกตเหรอว่าคุณตู่น่ะจะมีปัญหาอะไรนั่งซึมๆนี่ก็เลยสังเกตคอยติดตามเขาแล้วก็คอยซักไซ้เขาถึงได้เล่าให้ฟัง
อืม อ๋อครับ
พอเขาเล่าให้ฟังก็เลยพาเขาไปสึกหาฤกษ์สึกเลย
อ๋อ สึกเลยนะครับ
สึกเลย
ก็พูดง่ายก็ทีนี้ก็ตัดขาดไปละ
ตัดขาด
ทราบว่าพี่รู้สึกว่าต่อไปนี้ฉันไม่เข้าวัดอีกแล้ว
ไม่เข้าหลายปี
เพราะว่ามันพูดง่ายก็คือเสียความรู้สึกไปเลย
เสียความรู้สึกลูกก็ไม่เข้าพี่ก็ไม่เข้า
ก็ไม่เข้าเลยแล้วอย่างนี้พี่แล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยกลายมาเป็นคริสเตียนยังไงเนี่ยหลายคนตื่นเต้นแล้ว
ก็หลังจากที่รู้จักกับสามีมา25ปี
คือสามีที่เป็นชาวฟินแลนด์ครับผม
25 ปีแต่ก็ไม่ได้ไปอยู่กับเขาพอนึกเวลาอ่ะเราก็ไม่มีภาระไม่มีอะไรแล้วเราก็ควรจะไปอยู่ทางโน้นแต่งงานอยู่กับเขาเพราะเขาก็รอมานานใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ก็ยกสมบัติให้ลูก
อ๋อสมบัติที่มีทั้งหมดที่นี่ยกให้แล้วลูกชายคนนี้แหละ
คนมา
เพราะเขามีคนเดียวนี่นะ
มีคนเดียว
<laughs> มีคนเดียวนะครับ
และกระบูที่ให้เขาเช่าก็ยกใส่เปลี่ยนใส่ชื่อเขาเขาจะได้ทำอะไรได้สะดวกขึ้น
ครับครับ
แล้วก็แก้วแหวนเขาก็ยกให้เขาไปหมด
อืมครับแล้วเราก็ไปเหมือนกับไปแต่งงานอยู่สามีที่ฟินแลนด์เลยนะครับ
ไปแต่งงานอยู่กับสามี ใช่
แล้วไปเจอพระเจ้าที่นู่นได้ไง
ก็ไปรู้จักคุณนิด
อ๋อคุณนิดที่อยู่ที่ฟินแลนด์เป็นซื้อเป็นกลุ่มพี่น้องคริสเตียนที่นั่น
ใช่
ครับ
แต่มีร้านตัดเสื้อก็จะไปแวะไปที่ร้านตัดเสื้อ
เพราะเราชอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ <laughs> อ๋อไปเจอที่นู่นพอมีพี่น้องเปิดร้านตัดเสื้อแหมก็
เพราะเดิมอยู่ที่นี่มันมีร้านตัดเสื้อ แกก็อยากให้เราไปช่วยเพราะว่าช่วยวิธี
แวดวงเดียวกัน
หาใช่ใช่
ครับ
ช่วยงานเราก็เอาเต็มใจไป
อืม ครับ
แล้วก็จะพูดเรื่องพระเจ้าให้ฟังทุกวัน
เป็นไงรู้สึกตอนนั้น
หงุดหงิดค่ะรำคาญ
หงุดหงิดรำคาญเพราะว่า
แต่ก็ฟัง
ถ้าไปเจอคนที่ชอบพูดเรื่องพระเจ้านะแล้วพูดอยู่เรื่อยๆหลายคนก็รู้สึกหงุดหงิด
ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ก็ต้องฟังเพราะว่า
ฟังเพราะว่าจะไม่ขัดไม่ชอบขัดใจใคร
เพราะทำงานที่เดียวกัน อ๋อครับแหมนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีนะ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ชวนไปโบสถ์
<laughs> ครับ
วันเสาร์เพราะที่ในเฮลซิงกิจะมีทุกเสาร์เว้นเสาร์
อ๋อที่นั่นก็ไปโบสถ์วันเสาร์กัน
ใช่เพราะวันอาทิตย์จะเป็นของคนฟินเขา
อ๋อครับ อ๋อคือโบสถ์ในส่วนคนไทยต้องไปวันเสาร์โอเคเข้าใจครับ
ใช่ ก็ไปกับเขาเขาชวนไปก็ไป
ไปก็ไปแต่ยังไม่รับเชื่อ
ไปครั้งแรกไม่รับเชื่อ
ไม่รับเชื่อนะครับแล้วเป็นไงต่อไป
แต่พอเข้าไปครั้งแรกก็รู้สึกว่าการต้อนรับประทับใจ
บรรยากาศประทับใจบรรยากาศ
อบอุ่น
อบอุ่นครับ
แต่นึกในใจว่าฉันต้องมาอีก
อืม อืม
คิดอย่างนั้น
ครับแล้วก็ไปครั้งที่สองอีก
แล้วก็ไปครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี่เป็นไง
เขาก็ถามว่ามีใครอยากจะรับเชื่อมั่ง
อ๋อมีการท้าทายเกิดขึ้น
แต่เราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไอ้ท้าทายอะไร
ไม่เข้าใจใช่แล้วก็ลุกขึ้นยืนนี่เขาก็ลุกขึ้นยืนทุกคนลุกขึ้นยืนหมดถ้าใครจะรับเชื่อก็ให้ออกไป
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เราก็ไม่ออกเพราะเราไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจก็ดันดัน
<laughs> แม่
ดันออกไปคุณนิดยืนอยู่ด้านนี้คุณลินดายืนอยู่ด้านนี้คุณนิดก็ดันคุณลินดาก็ดึง
มี อ๋อ ถูกประกบ ดัน อ๋อมีทั้งดันมีทั้งดึงเพื่อให้คุณนัท
ตั้งดึง
ออกไปรับเชื่อแหมพี่น้องก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ความพยายามทั้งสองท่านนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ที่ว่ายังไม่เข้าใจแล้วออกไปรับเชื่อก็ลำบากเหมือนกันเนาะใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย
ออกไปรับเชื่อ ใช่ไม่เข้าใจ
แต่เป็นความหวังดีของเพื่อนนะฮะ
แล้วความของเพื่อน
ที่อยากให้เข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าสุดท้ายก็เลยต้องออกไป
ต้องออกไป
ก็รับเชื่อวันนั้นเลย
รับเชื่อวันนั้นเลย
แต่ก็ยังไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจ
<laughs> นะครับเอางี้
แล้วคุณลินดาก็เลยให้พระคัมภีร์มาเล่มหนึ่ง
พระคัมภีร์มาเล่มหนึ่งเป็นธรรมดาครับหมายรู้สึกว่าดีใจฮะถ้าคนที่เรารู้จักแล้วก็รักเนี่ยมารับเชื่อพระเจ้าเราก็อยากจะซื้อพระคัมภีร์ให้ นะครับแล้วเอาไปอ่าน
แล้วก็มีอาจารย์ฟินท่านหนึ่งแต่ท่านพูดไทยได้อยู่แถบนี้มาประมาณ30 ปีพูดไทยเก่ง
อ๋อครับ
ก็บอกว่าให้เริ่มอ่านตั้งแต่บทนี้บทนี้ไปนะ
แนะนำ
แนะนำ
ก็อ่านด้วยตัวเอง
อ่านด้วยตัวเอง
ก็รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ก็เป็นธรรมดาเนอะ
แต่ก็อ่านให้เข้าหูให้ผ่านไปเท่านั้นเองแล้วก็คิดว่าถ้าอ่านเราทบทวนหลายๆครั้งคงจะเข้าใจเองคิดว่า
คงจะเข้าใจด้วยความรู้สึกแบบนั้นนะครับ
ใช่
ช่วงแรกพระคัมภีร์คริสเตียนเนี่ยก็ต้องอ่านเพื่อความเข้าใจคงอ่านหลายรอบเดี๋ยวคงเข้าใจไปเองนะครับ
ใช่
แล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยเรามาเขาเรียกว่ามาเข้าใจจริงๆแล้วรู้ว่า เราเนี่ยเป็นคริสเตียนจริงๆเมื่อไหร่ฮะความรู้สึกแบบเนี้ย
ก็ช่วงที่ลูกมีปัญหาโดนฟ้อง
โอ้มาถึงลูกชายที่อยู่ที่หัวหิน
หาหัวหิน
เราทราบข่าวว่าลูกของเราที่ให้ทรัพย์สมบัติไปเนี่ย
ใช่จะโดนเขาโกง
มีปัญหา อาจจะโดนเขาโกง
ได้รับใบเขาฟ้องมาแล้ว
โอ้